เล่น two player
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนเหรอ
ครับป้าพอหาย
ไปไหนครับ
แม่ไปที่รถครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพอสุ่ม random ดีกว่า
ใช้อาวุธเหมือนกันไหมมาดีกว่า มาพ่อ
พี่กดเริ่มดิพอจะได้ไปสีอะไร นี่
ในหัวแตก
โอ้ย โอ้โหยโอ้ย จ้ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ย อ้าว
จุ่ม
พ่อยิงทีไม่โดนอ่ะเป็นไรเนี่ย
วิ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่ง
โอ้ย มาเลยเอา มาเลยสิ อ้าวเฮ้ยป้องกันได้
ยา
ยิง ใจอาจทำได้บอลไฟ